Channel ก็ได้มาอยู่ที่หมู่บ้านป่าโหล ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งผมได้สืบทราบมาว่าที่นี่มีเทศกาลกิมวอ หรือเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่ จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ ครับหลังจากที่เราได้มาถึงนะครับ ก็ครูฟ้าแล้วก็ครูอ้วนนะครับ ก็ได้จัดเตรียมอาหารมาต้อนรับเราอย่างเยอะมากครับผมมีแต่อาหารที่อร่อยมากๆเลยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ ในระหว่างที่ผมรับประทานอาหารเสร็จนะครับ ก็ได้เดินเล่นนะครับ เพื่อย่อยอาหารนะครับ ก็เป็นความโชคดีของผมอีกอย่างหนึ่งครับ ในระหว่างที่กินข้าวนะครับ ทางครูอ้วนและก็ครูฟ้านะครับ ได้บอกว่าที่นี่นะครับมีการจัดงานเทศกาลปีใหม่ หรืองานกิมวอที่จะเกิดขึ้นในช่วงทุกๆปีนะครับ ในช่วงของปีใหม่ โดยจะมีเหล่าลูกหลานนะครับ ที่ไปทำงานต่างจังหวัดหรือที่อื่นนะครับ จะกลับมารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลอง และมีการเต้นจะคึนะครับ เพื่ออ่าบวงสรวงหรือทำการพิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขานับถือกันนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆนะครับ ที่ได้มาเห็นประเพณีและกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
นี่ก็คืออุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าของชาวบ้านที่นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นคอกหมูนะครับ คอกเลี้ยงสัตว์สำหรับชาวบ้านนะครับ ที่ทุกท่าน ได้ยินเสียงระเบิดนะฮะ ไม่ได้เกิดจากการสู้รบกันนะครับ แต่เป็นการจุดประทัดเพื่อเฉลิมฉลอง เทศกาลปีใหม่นะครับ
บริเวณนี้ก็จะเป็นไร่ชาไร่กาแฟนะครับ รวมไปถึงไร่ลิ้นจี่นะครับ ซึ่งเป็นผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านที่จะนำไปขายเพื่อให้มีรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวครับ อีกหนึ่งไฮไลท์สถานที่ท่องเที่ยวของในหมู่บ้านป่าโหลนะครับ ก็คือ ผาสามเหลี่ยมครับ ซึ่งเป็นผาที่ เราจะต้อง ปีนขึ้นไปหรือเดินขึ้นไปนะครับ เป็นบริเวณระยะทางน่าจะประมาณ สาม กิโลเมตรได้นะครับผม ดูนะครับ นี่คือบรรยากาศและทิวทัศน์ที่สวยงามของผาสามเหลี่ยมครับ ผาสามเหลี่ยมนะครับ เป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่าง บ้านป่าโหลและก็ห้วยกุบกับนะครับ ซึ่ง ตอนแรกผมฟังผมก็เอะใจ เอ๊ะ ตกใจนิดนึงนะครับ แต่มันใช่จริงๆครับ เพราะว่าเราสามารถขึ้นผานี้จากห้วยกุบกับได้ แล้วก็จากบ้านป่าโหลได้เช่นเดียวกันครับ
ครับ นี่คือประเพณีเฉลิมฉลองการ เฉลิมฉลองปีใหม่นะครับ ของชาวกะเหรี่ยงลาหูนะครับ เป็นการเต้นจะคึเพื่อ ถวายแด่ ภูตผีปีศาจในหมู่บ้าน และก็เป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่ในหมู่บ้านนะครับ นี่คือประเพณีการเต้นจะคึนะครับ ของ ชาวลาหูนะครับ
ที่เรา ได้ดูจะคือนะจะคือคือการเต้นของชนเผ่าลาหูหรือว่ามูเซอร์ เนาะ ประเพณีนี้เขาเรียกประเพณีกิมวอ กิมวอก็คือ ขึ้นปีใหม่ของชาว ชาวเขาของเผ่ามูเซอร์ ชนเผ่าก็เหมือนเราปีใหม่ก็คือหนึ่งมกรา หรือถ้าเป็นภาคเหนือก็คือสิบสามเมษายน ปีใหม่ของเขา
บรรยากาศก็คือคืนสนุก
ได้
ก็มีผมเห็นทุกวัยเลยมีตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นวัยวัยคนผู้ใหญ่
เขา เขาจะกินวอที่นี่เจ็ดวัน
ว้าว
เจ็ดวันหมายว่าเจ็ดวันนี้วันที่หนึ่งที่สองที่สามเป็นวันของผู้หญิงที่มาเต้น
ครับ
แต่หลังจากนั้น เขาจะรอผู้ชายที่ไปล่าสัตว์ในป่า
อ่า
เพื่อผู้ชายกลับมาก็จะฉลองอีกสามสี่วันเป็นเจ็ดวัน
มีเกี้ยวพาราสีกันไหม
อ่าอันนี้ก็คือ ไม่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 มีเท่าไหร่ก็คือ ก็คือเต้นเพื่อบูชาพระเจ้า
พระเจ้า
บูชาพระเจ้า
ต้นก่อ
กินวอบูชาพระเจ้า แต่หนุ่มสาวก็สามารถมาเต้นรำได้ ถ้าถูกใจกันไม่ถูกใจก็แล้วแต่นะแต่ไม่ใช่แบบชนเผ่าอีก้อ อีก้อนี่คล้ายๆว่าลานสาวกอดอันนี้ไม่ใช่
อ่า
แล้วก็ลานสาวกอดสมัยก่อนอีก้อนี่มัน มันจะเป็นหนุ่มสาวที่จะไปหาคู่หาอะไรกันลานสาวกอด
ครับ
แต่กินวอนี่ไม่ใช่ลานสาวกอด
อืม
จะกลายเป็นประเพณีปีใหม่ของ ชนเผ่าลาหูหรือบูเซอร์
อ่า น่ารักอะผมว่าประเพณีน่ารัก
ก็ทุกคนก็จะมาบูชาพระเจ้า คนที่จะมาเต้นจะได้บุญ
แต่ผมเห็นบางคนก็ใส่ชุดชุดชุดเผาบางคนก็ไม่ใส่คือทำไม
ก็เนื่องจากว่ายังไม่ถึงวันที่จริงๆที่เขาจะจะต้อง
อ๋อวันของวันวันวันของจริง
วันเต็ม
วันเต็ม
วันเต็มเขาจะจัด
วันนี้แค่วันซ้อมวันวันแบบว่า
วันแค่วันแรกๆถ้าถึงวันจริงๆนะทุกคนจะต้องใส่เต็มๆเลย
วันแรก ก็มีคนใส่บ้างไม่ใส่บ้าง ว้าว
ก็คือทุกคนมีอะไรก็จะเอามาใส่หมดเลย
ครับ
มีแก้วแหวนเงินทอง
เราได้ข่าวว่า
จะใส่เต็มยศเลย
และนี่ก็คือ